สวัสดีครับ เมื่อนักเรียนเข้ามาสู่หน้าจอเว็บไซต์ของครูแล้วนะครับ ให้นักเรียนเลือกไปที่ การศึกษาค้นคว้าด้วยตนเอง หลังจากนั้นเราไปดูตัวอย่างรูปเล่มการรายงานกันนะครับ ต้นฉบับเล่มรายงาน ตัวนี้ก็คืองานชิ้นสุดท้ายที่นักเรียนจะต้องส่งนะครับ กดคลิกเข้าไป จะพบไฟล์แล้วก็เมนูนะครับ ให้นักเรียนไปที่ ไฟล์ แล้วก็เลือกทำสำเนา แล้วตั้งชื่อเป็นงานของนักเรียนนะครับเนี่ย สมมติว่าอันนี้นักเรียนตั้งชื่อเป็นงานของนักเรียนเรียบร้อยแล้ว ก็กดทำสำเนาครับ ตรงนี้ก็คือ การ Copy ไฟล์ของครู ต่อไป เมื่อได้รูปเล่มรายงานแล้ว นักเรียนแชร์ลิงก์นะครับ เหมือนที่เคยแชร์ ส่งเข้าไปในปุ่มส่งลิงก์งานทั้งหมด ครับ ให้เรียนเลือกหาห้องของตนเอง ยกตัวอย่างอันนี้ก็จะเป็น ห้าทับสาม นะครับ นักเรียนก็จะส่งมา สร้างลิงก์นะครับ ส่งเล่ม วางลิงก์ในคำว่าเล่มนะครับ แล้วครูก็จะกดเข้าไปดู ยกตัวอย่างของคนนี้ครูกดเข้าไปดู เห็นไหมครับ เพื่อนก็ จะ ทำสำเนาเล่มที่ครูให้ไปพร้อมกับ เปลี่ยนชื่อเรื่องเปลี่ยนข้อมูลให้เรียบร้อย ซึ่งครูจะสามารถตรวจได้ตลอดเวลา เมื่อนักเรียนวางตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ บางคนบอกว่าครูครับ ผมขอดูตัวอย่างหน่อย ตัวนี้ก็คือตัวอย่างที่ครูค้นคว้าจากอินเทอร์เน็ต นะครับ
ผีกระต่ายเขาใช้นอนสอน
ก็จะเป็นของโรงเรียนยโสธรพิทยาคม อันนี้ก็คือรูปแบบรูปแบบนะครับ ในการ เขียนข้อความต่างๆ นักเรียนสามารถดูอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ก็ให้นักเรียนดูได้เป็นตัวอย่าง ครับ ทุกอย่างก็จะมีเพียงเท่านี้นะครับ ในการที่โหลดต้นฉบับรูปเล่มแล้วก็รายงานทั้งหมด ส่วนมีคนถามว่าคะแนนคุณดูอย่างไรก็คือ คะแนนที่ให้นะครับ ก็จะมีลิงก์โครงร่าง ลิงก์แบบสอบถาม ลิงก์ของ Google Form แล้วก็ลิงก์ของเล่มถึงจะเสร็จสมบูรณ์ ห้าสิบ คะแนน สู้ๆ
คนยังอีสู นี่เลยไปขออนุญาตไหมคะ เสียงภาษาไทย หัวร้อน